นายฉัตรพรเหมือนวาจาค่ะ ผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอละหานทรายค่ะนะคะ นางออนิชาอัครพิชากุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านละหานทรายค่ะ
รองประธานกรรมการตัดสินนะคะ ท่านดร.อนิชาพระพิชากุลค่ะ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ นายวิสรุตทศภาค่ะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตากอง
คุณครูคนเก่งค่ะ ท่านต่อไปค่ะ
ท่านต่อไปนะคะจ่าสิบเอกพงศักดิ์ศรีพดุง เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์เทศบาลตำบลพนมรุ้งค่ะ
อยู่พนมรุ้งแต่มาช่วยละหานทรายนะ เมื่อก่อนเคยอยู่ละหานทรายค่ะ เป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญการตัดสินผู้เข้าประกวดค่ะ
ค่ะท่านต่อไปค่ะ นางสรัญญายางหง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนอนุบาลโคกใหม่ละหานทรายค่ะ กรรมการท่านต่อไปค่ะ นางวิมลรัตน์สุทธิดี ท้องถิ่นอำเภอละหานทรายค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นท่าน
ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบแปด กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบหก สามสิบหก ค่ะ
กราบเรียนท่านประธานและท่านคณะกรรมการทุกท่าน และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทรายและอำเภอใกล้เคียงทุกท่าน ดิฉันนางสาวศศิธร หราโพนทันหรือน้องหญิง อายุ สิบหก ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ชุมชนชลประทานเหนือ ชุมชนชลประทานใต้ และวัดบ้านชลประทานหมู่ที่ สิบ ส่งเข้าประกวดค่ะ และในค่ำคืนนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคณะกรรมการทุกท่าน และแขกผู้มีเกียรติชาวอำเภอละหานทรายและอำเภอใกล้เคียงทุกท่าน จะช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้น้องหญิงเบอร์หนึ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Hello, Chairman and Ben and everybody. I'm Sasithorn Lapontan. My nickname Ying. I'm sixteen year old. I'm study มัธยม four at ละหานทรายรัชดาภิเษก School. And tonight I hope that the conversation and the Honorable Lahan Sai District and neighboring to น้องหญิง number one. Thank you very much. จากภาษาที่ดิฉันได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เป็นภาษาสากล เนื่องจากปีนี้ประเทศของเรามีการเตรียมตัวเข้าสู่อาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดิฉันจึงอยากให้พ่อแม่ทุกคนได้เตรียมตัวเข้าสู่อาเซียน และตระหนักถึงอาเซียน เพราะภาษและภาษาอาเซียนเป็นภาษาสำคัญค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมายเลขหนึ่งค่ะ นางสาวศศิธรหลาโพนทันหรือน้องหญิงนะคะ วันนี้มาในชุดสวยงามทีเดียวชุดไทยนะคะ เพราะว่าเรามีคะแนนชุดไทยด้วยนะคะ
ความสามารถพิเศษเล่นกีฬา กีฬาที่ชอบตะกร้อ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกหน่วยงานที่ส่งเข้าประกวด ชุมชนสนวน ชุมชนสะเดา ร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองละหานทราย
พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทรายทุกๆท่าน ดิฉัน ผู้เข้าประกวดหมายเลขสอง นางสาวปองจิตเพชรสมบัติ ชื่อเล่นชื่อขวัญค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกที่พักสงฆ์พระผุดคงคาราม โรงเรียนบ้านหนองละหานทราย ชุมชนสนวน ชุมชนสะเดา ส่งเข้าประกวดค่ะ
หมายเลขสองนะคะ นางสาวปอนจิตเพชรสมบัติชื่อเล่นว่าขวัญนะคะ ตอนนี้ก้าวเข้าสู่ด้านหน้าเวทีแล้วค่ะ ต่อไปพบกับหมายเลขสามค่ะ นางสาวอรุณวรรณพรหมนัสอายุ ยี่สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม
Ladies and gentlemen, welcome to Loi Krathong Festival. May I in, this is a great pleasure to be here. And may I introduce myself? My name is Arunwan Promanat. My nickname is Gay. Now, I am an English teacher. I'm teaching at at uh, บ้านละหานทรายครุราชบำรุงวิทยา School. กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกๆท่านนะคะ และสวัสดีพี่น้องชาวละหานทรายทุกคน ดิฉันนางสาวอรุณวรรณพรหมนัทหรือเก๋ อายุ ยี่สิบหก ปี ปัจจุบัน สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านละหานทรายครุราชบำรุงวิทยา ชุมชนหมู่ แปด ร่วมกับโรงพยาบาลละหานทราย และโรงเรียนบ้านละหานทรายครุราชบำรุงวิทยาส่งเข้าประกวด คติประจำใจ ความสำเร็จไม่ได้ตกมาจากฟ้า แต่อยู่ที่การแสวงหาและอดทนรอ ขอบคุณค่ะ
Evening, ladies and gentlemen. My name is Supicha Vilairit. I'm twenty-two years old. I currently work as a physical therapist at Lahan Sai Hospital. กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทรายทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวสุพิชชาวิไลฤทธิ์อายุ ยี่สิบสอง ปี ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่โรงพยาบาลละหานทราย ตำแหน่งนักกายภาพบำบัดค่ะ ชุมชนหนองปรือเหนือ หนองปรือใต้ ร่วมกับโรงเรียนบ้านละหานทราย ครูราชบำรุงวิทยา และโรงพยาบาลละหานทราย ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่
เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดในที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี เรียนท่านประธานคณะกรรมการและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทราย และอำเภอใกล้เคียงทุกท่าน ดิฉันนางสาวธนัญญาทัพโคน อายุ สิบเก้า ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ วัดมุนีรัตนาราม หมู่สามบ้านโคกงิ้ว หมู่เจ็ดบ้านโคกพยอม และร้านดอย ร้านร้านดอยช้างส่งเข้าประกวดค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้ดำเนินรายการ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวภูมิรีกองสกุล ชื่อเล่นชื่อน้องฟองเบียร์ อายุ สิบหก ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก ชุมชนโรงเรื่อย ชุมชนโคกจำปี ร่วมกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติบ้านโรงเรื่อย ส่งเข้าประกวดค่ะ
ประเพณี Loi Krathong จงรักษา สืบทอดมาแต่โบราณนานชนชั้น นำใบตองคล้องดอกไม้ใส่รวมกัน สร้างเสกสรรกระทงน้อยร้อยดวงใจ กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทราย และอำเภอใกล้เคียง ดิฉัน นางสาวจีรวรรณปราบหนองบัว ชื่อเล่นน้องจี อายุ สิบหก ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกหมู่สอง คุ้มฐาน ร่วมกับโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกส่งเข้าประกวดค่ะ และในค่ำคืนนี้ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคณะกรรมการทุกท่าน และพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทราย และอำเภอใกล้เคียงทุกคน จะช่วยส่งกำลังใจแรงเชียร์ให้น้องจีเบอร์เจ็ดได้ประสบผลสำเร็จในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
กระทงน้อย ธูปปัก เปลวเทียนส่อง ละลิ้วล่องลอยเลาะลำธารไหล Loi Krathong ลอยกิเลสออกจากใจ จากนี้ไปสุขสบายไร้กังวล กราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีพี่น้องชาวละหานทรายทุกๆท่าน ดิฉัน นางสาวผกากองชำโสรส กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก วัดมุนีรัตนาราม ชุมชนโคกงิ้วเหนือใต้ ชุมชนโรงงานโรงเตาส่งเข้าประกวดค่ะ
และสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอละหานทรายที่เคารพรักทุกคน ดิฉันนางสาวการดาทองชุมแสง ชื่อเล่นการอายุ ยี่สิบสอง ปี ขณะนี้กำลังฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโรงเรื่อย ขณะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ สาขาการศึกษาปฐมวัย ส่งเข้าประกวดโดยชุมชนโคกจำปี ชุมชนบ้านโรงเรื่อย และร่วมด้วยโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน กราบขอบพระคุณค่ะ
ไปพบกับหมายเลขสิบค่ะ นางสาวกัญญาเชียรัมอายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบแปด สามสิบห้า ค่ะ
ความสามารถพิเศษการพูด กีฬาที่ชอบวอลเลย์บอล ปัจจุบันปฏิบัติงานอยู่ที่โรงเรียนแสนสุข
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Kanya Chiaram. My nickname is Kan. I am twenty-four years old. I am a teacher at Sansuk School. Thank you. เรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉัน นางสาวกัญญาเชียรัม ผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบ ชื่อเล่นกันค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้สอน โรงเรียนแสนสุข อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ประเพณี Loi Krathong จงรักษา สืบทอดมาแต่โบราณนานชนชั้น นำใบตองคล้องดอกไม้ใส่รวมกัน สร้างเสกสรรกระทงน้อยร้อยดวงใจ ค่ะ ชุมชนหมู่ที่หนึ่ง วัดโพทรายทอง และโรงเรียนแสนสุข ส่งเข้าประกวดค่ะ
กราบเรียนท่านประธานคณะกรรมการกรรมการทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทรายทุกคน ดิฉัน นางสาวณัฐฐาจูกูล อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก โรงเรียนบ้านหนองละหานทราย ที่พักสงฆ์พระผุดคงคาราม ชุมชนสนวน ชุมชนสะเดาส่งเข้าประกวดค่ะ
ราพรแก้วกลม อายุ สิบหก ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบหก ค่ะ
ความสามารถพิเศษเล่นกีฬา กีฬาที่ชอบว่ายน้ำ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก หน่วยงานที่ส่งเข้าประกวดชุมชนโคกเก่า ชุมชนคุ้มฐาน ร่วมกับโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกส่งเข้าประกวดค่ะ
คืนวันเพ็ญเดือนสิบสองมองขอบฟ้า ดวงจันทราส่องแสงนวลยวนเย้ายิ่ง สายธาราเจิ่งท่วมนองสองตลิ่ง แม่น้ำนิ่งเงาสะท้อนย้อนมองจันทร์ กราบเรียนท่านประธาน ท่านคณะกรรมการ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอละหานทราย และอำเภอใกล้เคียงที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวภัทราพรแก้วกลม หรือน้องมิ้ง ปัจจุบันอายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษก หมู่สอง คุ้มฐาน ร่วมด้วยโรงเรียนละหานทรายรัชดาภิเษกส่งเข้าประกวดค่ะ ในค่ำคืนวันนี้ ดิฉัน ในค่ำคืนวันนี้ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคณะกรรมการ และพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลละหานทราย จะส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้ดิฉัน นางสาวภัทราพรแก้วกลม หรือน้องมิ้ง หมายเลข สิบสอง ให้ประสบผลสำเร็จในค่ำคืนวันนี้ สุดท้ายนี้น้องมิ้งอยากฝากเอาไว้ว่า วัฒนธรรมของคนไทย สืบสานไว้ให้ยาวนาน ขอบคุณค่ะ
กราบเรียน ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและพี่น้องชาวอำเภอละหานทรายทุกท่าน ดิฉัน นางสาวณัฐนภัทรธิดาแอนไทยสงฆ์ชื่อเล่นชื่อแนนค่ะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง ชุมชนชลประทานเหนือ ชุมชนชลประทานใต้ ร่วมกับสำนักสงฆ์วัดชลประทานส่งเข้าประกวดค่ะ
พบกับผู้เข้าประกวดท่านสุดท้ายหมายเลข สิบสี่ นางสาวอารีรัตน์อันอาสา อายุ ยี่สิบสี่ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม สัดส่วน สามสิบสาม ยี่สิบหก สามสิบแปด ค่ะ
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Arirat An Asa. My nickname Pai. I am twenty-four years old. I am a teacher at Sanso School. กระทงน้อยธูปปักเปลวไฟส่อง ละลิวล่องลอยล้ำ ลำธารไหล ลอยกระทง ลอยกิเลส ออกจากใจ จากนี้ไปสุขสบายไร้กังวล เรียนท่านประธาน คณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภอละหานทราย และอำเภอใกล้เคียงทุกท่าน ดิฉันนางสาวอารีรัตน์อันอาสา ชื่อเล่นน้องฝ้าย ผู้เข้าประกวดหมายเลข สิบสี่ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้สอน ณ โรงเรียนแสนสุข อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ชุมชนหมู่ที่หนึ่ง โรงเรียนแสนสุข วัดโพไซทอง ส่งเข้าประกวดค่ะ
และ สิบสี่ สาวงามบนเวทีแห่งนี้นะคะ มาเดินให้คณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ยลโฉม พร้อมกับ ห้าสิบ คะแนน ต่อไปนี้จากคณะกรรมการแต่ละท่าน ท่านใดจะ